โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ให้ตรึกตรองสิ่งซึ่งพ่อเตือนลูกๆถึงในยุคบรรจบพบกัน แล้วลูกก็จะคงอยู่อย่างเบิกบานแจ่มใสได้ คำถามของเมอร์ลีในวันนี้อะไรคือหนทางที่จะคงอยู่อย่างเบาได้ตลอดเวลา วิธีการอะไรที่ลูกๆควรจะชุบเลี้ยงไว้เพื่อที่จะคงอยู่อย่างมีความสุขได้ คำตอบเพื่อที่จะคงอยู่อย่างเบาตลอดเวลาให้วางบาปทั้งหลายที่ลูกได้ทำมาในชาตินี้ไว้เบื้องหน้าสัญญาแพทย์อันเป็นนิรันดร์และก็อยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำที่บาปของลูกนั้นได้ทำมาชาติแล้วชาติเล่า อยู่อยู่บนศีรษะของลูก ของลูกนั้นจะถูกตัดออกไปได้โดยการมีการจดจำแล้วต่อมาก็จะมีความสุขได้ ลูกดวงญาณจะกลับมาสาโทปทานโดยการมีการจดจำพ่อ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกให้เข้าใจตอนต้นตอนกลางและตอนจบของละครอย่างดีมากๆเก็บไว้ในสำนึกรู้ของลูกแล้วก็ยังเตือนคนอื่นๆจงให้น้ำมันของความรู้นี้แล้วขจัดความมืดมิดแห่งความไม่รู้ จุดที่สองเพื่อที่จะอุทิศตัวลูกเองให้ได้อย่างเต็มที่เหมือนกับพ่อบรามาให้ทำตามท่านอย่างสมบูรณ์ ทุกสิ่งรวมทั้งร่างกายของลูก ก็จะจบลงไป เพราะฉะนั้นให้ตายขณะมีชีวิตก่อนล่วงหน้าเพื่อที่ลูกนั้นจะไม่จดจำสิ่งอื่นใดในชั่วขณะสุดท้าย พรของบัพตดาสำหรับเรา ขอให้ลูกตายขณะมีชีวิตแล้วจบสิ้นความธรรมดาและให้สันสกาของความพิเศษ ที่จะมาเป็นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติของลูก ธรรมชาติอะไรก็ตามที่คนมีมันจะทำงานโดยอัตโนมัติ ลูกลูกไม่ต้องคิดถึงสิ่งใดทำสิ่งต่างๆหรือทำสิ่งใดๆเพราะมันทำงานโดยอัตโนมัติ ในทำนองเดียวกันธรรมชาติของผู้ที่เป็นบรามินโดยการมีการตายขณะมีชีวิตและเกิดใหม่ ก็คือการมีคุณสมบัติพิเศษของดวงญาณพิเศษ ให้สันสกาของความพิเศษเหล่านั้นจงมาเป็นธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติของลูกแล้วมันก็จะปรากฏออกมาจากหัวใจของแต่ละคนว่านี่เป็นธรรมชาติของฉัน ความธรรมดาคือธรรมชาติของอดีต ไม่ใช่เป็นเวลาปัจจุบันเพราะฉะนั้นลูกเดี๋ยวนี้ได้ถือกำเนิดใหม่ธรรมชาติของชาติเกิดใหม่นั้นคือความพิเศษไม่ใช่ธรรมดา คติพจน์ในวันนี้ผู้ที่เล่นอยู่กับอัญมณีแห่งความรู้ตลอดเวลา ไม่ใช่เล่นอยู่กับหินนั้น จะอยู่อย่างสูงศักดิ์อัจฉะโอมชานติ